Club Friday Show.
มันมีช่วงหนึ่งค่ะที่ตอนนั้นเกิดภาวะหัวใจวายถึง12นาที แน่นอนคนที่อยู่ข้างๆค่ะตอนนั้นรู้สึกอะไรยังไงบ้างบอกกับตัวเองว่ายังไงบ้างคะพี่ดอลล่าร์เป็น12นาทีน่าจะปวดใจสุดๆ
มันเหมือนไม่ใช่เรื่องจริงคือตอนนั้นพี่ไม่อยู่ เพราะต้องออกไปแบงค์
อ๋อค่ะ
ในช่วงนั้นนะซึ่งปกติไม่เคยไปไหนอยู่แล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยต้องไปแบงค์ที่สยามสแควร์ซึ่งไม่ไกลจากโรงพยาบาลได้รับโทรศัพท์เขาบอกคุณแมงมุมหัวใจวายพี่ก็รีบกระโดดขึ้นรถแล้ววิ่งกลับมา
ค่ะ ค่ะ
ในช่วง12นาทีก็ซิ่งกลับมานะฮะโทรเช็คตลอดทุก3นาทียังไม่มีชีพจรยังไม่มีชีพจรยังไม่มีชีพจร
คือทุกอย่างนิ่งอะง่ายๆ
ใช่มันเป็นความรู้สึกที่ เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้จะเป็นเรื่องจริงพอพี่ไปถึงเขาก็ปั๊มหัวใจกันอยู่นะฮะโชคดีที่คุณหมอท่านคิดการล่วงหน้าท่านเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนที่หัวใจจะหยุดเต้นเพราะมันมีอาการมาก่อนแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
ก็เลยสามารถทำ
อืม
CPR ได้ทันที
อืม
อืม
ซึ่งตอนที่พี่ไปถึงน่ะแมงมุมมีชีพจรแล้ว
โอ
อื้ ม
ย
แต่ไอ้วินาทีที่พี่ถึงโรงพยาบาลแล้วจะวิ่งขึ้นลิฟต์ตอนนั้นยังไม่มี
ค่ะ
มันก็เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนะฮะ
อืม
แต่เราก็ดีใจสุดๆว่าเขากลับมาแล้ว
ณตอนนั้นในใจเราบอกตัวเองว่า
พี่รับได้หมดว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะไปนะฮะมันเรากำหนดไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
แต่แน่นอนที่สุดเราก็ไม่อยากให้ สิ่งนี้เกิดขึ้นรู้สึกดีใจแบบสุดๆแล้วว่าเฮ้ยเขากลับมาได้ไงเนี่ยมันตั้ง12นาที
อืม
ค่ะ
พอเราเริ่มมีสติดีขึ้นเราก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะแล้วเขาตื่นมาแล้วจะเป็นยังไงเพราะขาดออกซิเจนไปนานขนาดนั้น
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วพอ
ก็เขาก็โคม่าต่อไปอีกประมาณเกือบ2วันนะ
อ๋อค่ะ
มันก็เป็นช่วงเวลาที่
มันบีบหัวใจไหมพี่
แย่ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาตื่นขึ้นมาเขา จะโอเคหรือเปล่าหรือเขาจะต้องนอนเป็นผักต่อไปซึ่งมันก็ไม่ดีกับเขาไม่ใช่เรานะ
ค่ะ อืมค่ะ
มันก็ไม่ดีกับเขา แล้วในที่สุดเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ พูดได้อะไร
ตอนตื่นขึ้นมาเขาพูดว่าอะไรคะ
เขาก็พยายามออกเสียงเขาบอกไม่เห็นเหมือนในหนังเลย
ฮะ
โอ้โหพูดนี่คือประโยคแรกเหรอ
แล้วแมงมุมคิดว่าอะไรคะ
ทำไมอะคะตอนนั้น
ก็ในหนังเขาก็จะมีแบบว่าแสงขาวหรือแบบเข้าไปในอุโมงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ๋อ
อ๋
ต้องเห็นอุโมงค์
different
อ
จินตนาการของในหนัง
ค่ะมันไม่รู้สึกตัวเลยไม่เห็นอะไรไม่ฝันอะไร
โถเอ็นดูตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่เห็นเหมือนในหนังเลย
ผมก็งงว่าพี่ก็งงว่า
แต่
ก็เป็นคนทำ production ไง
เขาเป็นคนทำหนังอะ
ตลอดอะ ใช่ใช่ค่ะแต่ตรงนั้นพี่ดอลล่าคงต้องดีใจมากอะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่กลับมาด้วยสติระดับเนี้ยแปลว่าหนึ่งเราเดินหน้าต่อกัน
ใช่ใช่
อืม
เห็นบอกว่าในส่วนของไตอะค่ะพี่นนล่าแบบอยากให้แมงมุมแบบเอาไตของตัวเองไปใช้แต่แมงมุมไม่ยอม
ฮะ ใช่ฮะ
คือเรามีการผ่าตัดเปลี่ยนไตอะไรแบบนี้ได้เพราะเรา
เพราะเรามีสองไตไงก็แบ่งกันไปอัน
ค่ะ แบ่ง
แบ่งกันได้
นึง
แต่ว่าของพี่เนี่ยทำได้แต่ว่าเนื่องจากว่าคนละเลือดคนละ blood group กันเนี่ย
อ๋อ
อืม
แต่ก็มีวิธีที่หมอเขาจะทำได้พี่ก็พร้อมเลยที่จะให้เขาเอาแต่เขาไม่ยอมเอา
ค่ะค่ะ
ทำไมล่ะคะมุม
ไม่อยากให้เขาเจ็บ เพราะว่าเรารู้ว่าเวลาเจ็บป่วยมันรู้สึกยังไง น้องชายก็อยากให้
ค่ะ
อันนั้นบัตรกรุ๊ป
ซึ่งอาจจะง่ายกว่าเพราะว่าเป็นพี่น้อง
ใช่
ง่ายกว่าค่ะแต่ว่าเมลก็ยังสองจิตสองใจว่าแบบ
กัน
การที่แบบทั้งลูกสองคนเข้าไปในห้องผ่าตัดพร้อมกัน ท่านพ่อกับคุณแม่จะรู้สึกยังไงแต่เราก็คิดแทนว่าแบบ มันคงเครียดมันคง suffer เหมือนกัน
อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่แบบฟื้นขึ้นมาคือหลังจากนั้นคือบอกรักกันมากขึ้นปกติแมงมุมเป็นคนไม่บอกรักพี่ดอลล่าร์
เขินด้วยอะค่ะมันแบบ
อันนี้คือเป็นมาแต่ไหนแต่ไรเลยอะ
ใช่ ค่ะไม่ค่อยพูดเรื่องพวกเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
พี่ดอลล่าร์บอกมากกว่า
แต่
พี่จะพูดเยอะกว่าเขาเยอะฮะ
ใช่
แต่แล้วทำไมถึงหลังจากฟื้นขึ้นมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องบอกละ
ใช่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ไปนานแค่ไหนเราจะไป ตอนไหนก็ได้ ก็อยากให้เขารู้ว่าเราก็รักเขา ค่ะ
ตอนเขาบอกหลังจากที่เขาไม่ค่อยได้บอกเลยค่ะพี่ดอลล่าเป็นยังไงบ้างคะคำว่ารักคำนั้น
ก็ดีใจมากนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ยินเลย
<laughs> ต่อให้มีคนชอบพูดการกระทำเสียงดังกว่าคำพูดแต่เข้าใจความเสียงดังแต่เราก็อยากได้ยินเสียงหวานๆบ้างเหมือนกัน
ใช่ใช่ฮะ
นะคะ
ครับพูดกันตรงๆนะฮะทั้งสองคนก็อยู่ใกล้กับการ เรียกว่าเตรียมตัวกับการที่เหมือนว่าจะลาจากกันอยู่ในหลายๆครั้ง เราเคยคุยกันเรื่องนี้ยังไงบ้าง
พี่ก็บอกว่าพี่เชื่อว่าพี่ต้องตายก่อนเขาอยู่แล้วนะฮะแล้วพี่ก็อยากให้ว่า
ไม่แน่ไม่แน่
60 กว่าแล้วนะ
อย่าเกี่ยงอย่าเกี่ยงกันอย่าแย่งกันขอร้องอย่าแย่งกัน
อย่าเกี่ยงกัน
คือสำหรับพี่เนี่ยพี่ก็อยากให้ถ้าเขาพบรักใหม่ซึ่งเขาก็ยังอายุยังน้อย พี่ก็จะดีใจมากที่เขาจะได้มีความสุขและมีคนดูแลต่อไปสำหรับพี่นะ พี่อยากให้เป็นอย่างนั้นถ้าพี่ไปก่อนนะ
แต่ความสุขของเขาคือพี่ดอลล่าร์ไง
แต่ตอนนั้นพี่ไม่อยู่แล้วไงตายไปแล้ว
แต่ผมไม่คิดว่าจะมีใครดูแลแมงมุม ดีเท่าพี่ลอล่าไม่นับคุณพ่อท่านพ่อกับคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนนะคะตั้งแต่ จดตอนที่มันป่วยตอนนั้นจนถึงตอนเนี้ยเขายังจดอยู่เลยอะค่ะ ทุกวัน
ค่ะ
มีความสม่ำเสมอแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันตลอดเวลา
วันนี้พี่ดอลล่านอกจากจะเป็น อีกเสี้ยวหนึ่งของชีวิตของแมงมุมอะค่ะเพราะกว่าที่จะแต่งตัวเสื้อผ้าหรือแม้แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่แมงมุมมองไม่เห็นแต่พี่ดอลล่าจะอธิบายให้เหมือนกับว่าแมงมุมได้มองเห็นสิ่งนั้นช้อปปิ้งเก่งกว่าตอนที่น้องแมงมุมช้อปปิ้งเองอีก
ใช่ค่ะเหมือนเขาพยายามจะทำให้มันมีความสุขเขารู้มันชอบแต่งตัว ชอบแฟชั่น เขาก็จะพยายามทำในสิ่งที่ แมงมุมชอบแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะเป็นตาให้แมงมุมเอง
สมมติว่าเวลาที่แต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะพี่ดอลล่าอธิบายน้องแมงมุมว่าไงบ้างคะ
เขาก็จะให้จับผ้า
อ่า
วันนี้เป็นแขนกุดนะ
อ่า
สีนี้สีนี้กระดุมเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระเป๋าสีนี้อ c เซสซอรี่สีนี้รองเท้าต้องเข้ากันอะไรยังไงครับ
โชคดีนะได้สามีแต่งตัวเก่งนะ
เจอคนอธิบายไม่เป็นนี่ยุ่งเลยนะ
จริงๆแล้วมีเทสด้วยนะ
ถูกใช่ใช่ค่ะค่ะเห็นแพลนว่าในชีวิตก็อยากจะมีลูก
เข้าใจใช่ไหม ครับ
อยากครับแต่ว่าไม่ทราบว่าจะมีได้หรือเปล่าเพราะว่าแมงมุมทานยากดภูมิซึ่งมันจะทำให้ ไม่ตกไข่
อ๋อ
ถ้าจะมีก็ต้องวางแผนกัน ยาวครับ
ยังมีความตั้งใจที่จะพยายามนั้นอยู่ไหมฮะ
พี่มี
แมงมุมล่ะคะ
แมงมุมก็อยากมีค่ะแต่ว่า ถ้าการที่แมงมุมป่วยเนี่ย ทำให้เด็กออกมาแล้วป่วย หรือมีเปอร์เซ็นต์ที่จะป่วยเนี่ย แมงมุมคิดว่า ไม่มีดีกว่าเพราะมันเป็นการเห็นแก่ตัวว่าการที่เราอยากมีอยากได้อะ มันไปตกที่เด็กอะค่ะแมงมุมก็เลย
อืม
ไม่แน่ใจ
ซึ่ง SLE ส่งต่อได้ทาง
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ยาที่แมงมุมทานตัวหนึ่งอะค่ะมันทำให้ มีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่
อืม
แมงมุมยิ่งคิดหนักเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ใจอยากมีถึงแต่งงาน
อืมอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะแต่วันนี้แค่ได้ยังจับมือกันแบบนี้ทุกวันมันคือความโชคดีที่สุดในชีวิตของกันและกันแล้วเนาะ
ขอบคุณครับ
นะคะ เพราะว่าแมงมุมก็ผ่านโจทย์แห่งการที่เราต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บมาเยอะและจริงๆนี่คือคู่หนึ่งที่สามารถพูดได้ว่าความรักของอีกคนหนึ่งต่อลมหายใจของอีกคนหนึ่งได้จริงๆนะคะมาถึงตรงนี้มีอะไรอยากบอกกันและกันบ้างคะ
12 ปีที่อยู่เคียงข้างกัน
ก็อยากขอบคุณนะคะ แล้วก็อยาก บอกรักเขาทุกวันแบบนี้ไปนานๆ
พี่ดอลล่าล่ะคะมีอะไรอยากจะบอกกับแมงมุมบ้าง
อยากจะให้กำลังใจให้เขาต่อสู้ต่อไปเพราะว่า พี่เชื่อว่า ชีวิตมันมีอะไรดีๆอีกเยอะเขายังอายุยังน้อยที่เขายังจะต้องประสบพบเจอถึงแม้ว่าเขาจะ ป่วย พี่เชื่อว่า ถ้าเขาเข้มแข็งแล้วก็ ต่อสู้ต่อไปเนี่ย ความสุขมันรออยู่ข้างหน้า แล้วก็เขาไม่ได้อยู่เพื่อตัวเขาเองเขาอยู่เพื่อครอบครัวเขาด้วยเพื่อคนที่รักเขาอีกหลายๆคนนะฮะก็อยากจะให้กำลังใจเขาแค่นั้นนะครับ
วันนี้คงมีหลายๆคนที่ดูอยู่แล้วก็
ค่ะ
อาจจะเจอกับปัญหาอะไรหลายๆอย่างตอนนี้ที่รู้สึกว่าหนักหนา พี่นรามีวิธีคิดหรือมีแบบในหลายสิ่งที่เราเผชิญกันอยู่เนาะ แค่เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปได้พี่นรามีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนที่ดูกันอยู่บ้างนะคะ
ด้วยความถ่อมตนนะครับเพราะพี่ก็ไม่ได้รู้ไปสักทุกเรื่องแต่ด้วยการดำเนินชีวิตของพี่พี่ก็คิดว่า คือประการแรกเราต้องไม่ยอม ต้องไม่ยอมแพ้ต้องไม่ท้อถอยต่ออุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเพราะทุกคนมีปัญหาหมดที่เรานั่งกันอยู่4คนเนี่ย5 คนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครที่สุขสบายไปทุกอย่าง ฉะนั้นมีปัญหาเราก็ต้องแก้ แต่ว่า เราจะทำไม่ได้เลยถ้าเราไม่มี ความมุมานะหรือความอดทน สำหรับพี่เนี่ยพี่ไม่เคยท้อถอยในเรื่องอะไรทั้งสิ้นตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่
ค่ะ
พี่คิดว่าถ้าคิดได้อย่างนี้แล้วเนี่ย อะไรที่หนักมันก็จะเป็นเบาผลลัพธ์มันคงไม่สวยหรูไปทุกกรณี
อืม
แต่ก็มันก็จะไม่ได้เลวร้ายถ้าเรายังสู้อยู่ โดยไม่ถอยนะฮะ
แมงมุมล่ะค่ะ
ก็อยากจะให้กำลังใจ ทุกคนที่ ไม่สบายอะค่ะอย่าคิดถึงแต่ตัวเราอย่างเดียว ให้คิดถึงคนรอบข้างด้วยที่เขา คอยช่วยคอย ให้กำลังใจเราคอย ช่วยแก้ปัญหาให้เรามันก็จะทำให้ ไม่หนักมาก
เอาใจช่วยค่ะปีใหม่แล้วขอให้ปีนี้เป็นปีที่แข็งแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมาเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
นะคะแมงมุม
ครับแล้ว
ะ
นะ
ขอบคุณมากมาก
ก็ขอให้แข็ง
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
แรงขึ้น
ขอให้แข็งแรง
ขอบคุณมาก
เรื่อยๆเรื่อยๆ
แข็งแรงขึ้นทุกวันเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆครับผมนะครับผมคิดว่าเราเริ่มต้นปีกันนะครับด้วยการเติมพลังใจแล้วก็กำลังใจให้กับกันและกันแล้วก็ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้พิสูจน์ว่าความรักก็มหัศจรรย์จริงๆนะครับแล้วก็เราก็ไม่แพ้ครับถ้าเรายังไม่ยอมแพ้นะฮะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองคนนะครับขอบคุณพี่ดอลล่าร์และขอบคุณคุณหญิงแมงมุมนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากค่
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยครับดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าปาวินวอชอัปเกรดใหม่พร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านาน30วันและเจลอาบน้ำโชกุบุสึสกินโซลูชันไกลปัญหาผิวสิวแห้งไม่
ะ
firm ครับเสาร์หน้าครับมาเป็นคู่ที่หลายคนบอกว่ารักกันจริงหรือเปล่าหรือว่ารักกันเพราะอยากแค่ทำคอนเทนต์เท่านั้นรอดไม่รอดหลายคนเอาใจช่วยหลายคนสบประมาทแต่เขาจะมานั่งอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งรีบตัดสินอะไรเร็วเกินไปจนกว่าจะได้พบกับแจ็คแฟนฉันที่จะมาพร้อมกับใบหม่อนในเสาร์หน้า 11 โมงทางช่องวันกับ Club Friday Show ครับขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดเจอกันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าคิดถึงแต่ตัวเราอย่างเดียวให้คิดถึงคนรอบข้างด้วย
ทุกคนมีปัญหาหมดต้องไม่ยอมแพ้ต้องไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคมีปัญหาเราก็ต้องแก้พี่ไม่เคยท้อถอยในเรื่องอะไรทั้งสิ้นตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่
มุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก